วันนี้มาทำอะไรครับ
มาฆ่า Frost Legion แบบ
โอเค เนื่องจาก world ที่แล้วเราได้ฆ่า ตอนที่ในคลิป
Wall of Flesh บอสในนรกนั่นเอง
ว่าเราได้ฆ่าวอลเฟสนั่นเองคือบอสนรกเนี่ย มันจะมีสองอย่างที่ความน่าจะเป็นคืออะไรครับคุณปานับ
คือหนึ่งก็คือจะมี biome ใหม่เกิดขึ้นนั่นคือฮอลโลวีนซึ่ง biome จะเป็น biome แห่งแสงสว่าง แล้วก็มีตัวน่ารักน่ารักแต่โหดชิบหายกับสองก็คือ Corruptor มันจะแดกโลกอ่ะ
ใช่ครับ world ที่มันเป็นแบบตัวบินบินนะครับ
ซึ่ง
มันจะมาบอกว่าคุมโลกแล้ว ทุก biome จะกลายเป็น ที่นั่นหมดเลยนะแล้วเราจะเป็นต้องย้าย
biome เวนนั่นน่ะ
world นะครับแต่ว่าจะก็ใช้ตัวเก่านะเนี่ยก็เป็นบ้านใหม่
ใช่
นะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นของก็อยู่ครบนะแล้วก็ชุดใหม่นะครับผม
อ่ะฮะ เราก็เลยหาโอกาสสร้างบ้านใหม่เลย
โอเค แล้วสิ่งที่เราจะถ่ายนี่คือกองทัพ Frost Legion นะเราจะมาฆ่าตัวตายโชว์
ตายจู
เพราะว่าถ้าฆ่า The Destroyer ไม่ได้ อันนี้มันโหดกว่า The Destroyer ใช่ปะ
ไม่โหดกว่า
อ้าวแล้วปังเคยบอกโหดกว่าไหมเหรอ
<laughs> พูดเล่นมันก็โมไปอย่างนั้นแหละ
โอ้ โถ่เอ้ย แล้วนี่ก็พูดจริง
มัน Frost Legion มันคล้ายๆกับ Goblin Army อ่ะมันเป็นอีเวนต์เกม
โอ้ กาก คล้ายๆกับกอบลินก็กากอะ โอเคเฮ้ยอะไรละสว่านเหรอ
อ่ะฮะ
เฮ้ยวันนี้นายมีสว่านด้วยเหรอเฮ้ยสว่าน สว่านนะ โอเคระหว่างรอมัน เราก็จะทำอะไรดี
ตอนนี้รอมันหกครบหกครั้งก่อน
หกครั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามแล้วตอนนี้สามแล้ว
สาม
อ่ะกูพิมพ์อะไรวะน่ะ
อะไรอะไร เย็นรู้สึกว่าบ้านใหม่ก็ผมคิดว่าพัฒนาขึ้นนะ แต่เพิ่งเล่นเมื่อกี้ไม่นานอะนะปั้นเขาก็สร้างสวย เอาปั้นไม่ไอตัวขายปืนกับไอ้ลุงอะทำไมมันมาอยู่เนี่ย ทำไมมัน
ก็เพราะว่าปกติอะเวลาที่ไอ้พวกนี้มันจะอยู่
ให้มันไปแช่น้ำไง
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวไม่โอ้โหที่นี่หำสะอาดดีจังจุงเบยอะ two three one
อธิบายที่ทำไมคนสงสัยว่าทำไมของพี่มันเป็นสี เป็นไฟแล้วทำไมของบ้านมันเป็นน้ำ เจ็ดอะ
ถ้าอ๋อ เพราะว่าปั้นนั่นไงไปผสมของนั่นเอง
ไปแบบ
ผสมของรองเท้าบูทสองอันน่ะเอามาผสมกันจะได้ไอ้รองเท้าบินวิวอย่างงี้วิว
ผสมของมา yes
กี่ครั้งแล้ววะหนึ่งสอง
สี่
สี่แล้วอีกสองรอบ Frost Legion นี่มันจะโหดกว่าหน่อย
เอาพี่มาแล้วเนี่ย ตัวโหดกันหน่อยหรือว่าโหดกว่า Goblin Army
โหดกว่า Goblin Army ประมาณสามเท่าตัว
อ๋อเหรอ
เลือด200กว่าตัวหนึ่ง ตีทีก็หก
นกไปไหนนกไปไหนนก
มันตีทีตั้ง60กว่าโคตรแรงอะ
เออหนูลงตั้ง20
เอ้ยมันลองดูป่าวว่าใครบินได้สูงกว่ากันห้า
หนึ่ง
สี่สามสองหนึ่งเอออ้าวเว้ย
เอา เอา ผมมั่งต้อง 20พี่อะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาแล้วจะกระโดดทำไมอะ ทำไมไม่บินไปเลยอะ
เอ็นเอ็น
หนึ่ง
เอ
สองสาม พอกันละเท่ากันละ
เท่ากัน นะ แต่อันนี้มันจะเพิ่มวิ่งเร็วด้วย ทั้งวิ่งเร็วแล้วก็ อะไรวะทั้งวิ่ง
ที่หมวกเรามาใส่ไม่เหมือนกันเพราะว่า ผมยังไม่ได้ใส่หมวกนะจะใส่หน้ากาก ส่วนป้าเขาใส่หมวก
แต่ผมอะ ใส่หมวกแล้วก็จะมีอันหนึงอะเป็นแฮท อ่ะอธิบายแล้วกันก็คือ ตั้งแต่ของแร่ระดับสูงขึ้นมาจะโคเบลอ่ะนะจะแยกออกมาเป็นสามอย่างนั่นก็คือ hat mask แล้วก็ helmet นะแยกเป็นสามอย่าง
โอเค แล้ว Frost Legion นี่มีลักษณะเป็นไงครับเนี่ย
คล้ายๆกับมนุษย์หิมะ นะต้อนรับเทศกาลที่มีชื่อว่าวันคริสต์มาสซึ่งผ่านไปแล้ว
อ๋อ มันเลยมาแล้วล่ะ
ตอนนี้ต้องวันปีใหม่อาทิตย์ผ่านไปอย่าปล่อยให้ค้างว่าจะมาไว้สัตว์ห้ารอบแล้ว
นั่นนอน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอทำอะไรสักครู่นะ
อ้าวหกรอบแล้วมันไม่มา
รอก่อนดิ
What the หรือว่าแปด
มันไม่เกี่ยวหรอกกี่รอบอะเดี๋ยวมันก็มาเองแหละ
เอาเป็นว่ามันมาแล้วกัน
ตกลงมันมาหรือว่า Frost Legion มา
มันมา
นี่เป็นหอกของวอลคิลี่นะครับนี่
โอ้ยคนละเกมมาแล้ววะ
นี่เป็นหอกไง ไม่ใช่หอกนี่มันคล้ายๆทวนเหรอวะ
นี่มันดาบเอ็กเคิร์ส
ทวน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โหเพลงตื่นเต้นเฮ้ยใช้ปืนเหรอวะ
นั่นแหละเย็ดเป็ด
โอ้ อ้ายบวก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 เฮ้ย snowman หัวเกรียน
ระวังนะมันตีแรง
แล้ว snowman บ้านใครมีผม บวกบวกต้องใช้ความสามัคคีครับบวก
มันตีครั้งหนึ่งจุกอะ
โอ้โหเลือดเหลือ85จาก200เคลียร์ไปก่อนบ้าน
โอ้โอ้โหโอ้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 แป๊บแป๊บ no แป๊บโอ้แป๊บ
โอ้
no แป๊บแป๊บ
โอ้ยิงตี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  โอ้โหแม่งเยอะ
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอเอา
เอาเหรอโอ้โหมีปืนซะด้วยผมไม่ใช้ปืนเลย ไปไปเอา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 ไปพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวไทยครับ
ครับ
พี่น้องชาวไทยครับพี่น้องชาวไทยโอ้
<laughs> พี่ต้องพิมพ์คำนี้ก็ได้แท็บ TP เงี้ย มันจะกลับเป็นกลับจุดเกิดอย่างเร็วอะ
เออว่ะ แต่บางครั้งเรา TP เราไม่ต้องใจให้จับจุดเกิดนะ งั้นนี่เป็นความรู้ใหม่ในคลิปนี้ นี่โอ้ยบวกบวกบวกแล้ว เอาปั้นไปเคลียร์ฝั่งนี้กันนี่
เดี๋ยว โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอาทำไมใช้หอกเอา บวกบวกบวกอ่ะ
โคตรโหดเลยอะ
โอ้ย เหนื่อยจุงเบยเหนื่อยจุงเอ้ย อะไรมันตายบ่อยอย่างวะเนี่ย หิมะดอก หิมะดอก เฮ้ยทำไมมันมีตัวมันใช้โอ้โหเลือดเหลือ39ไม่จริงๆไม่น่าจะกินให้มันเปลืองขวดเลือดนะเนี่ย เฮ้ยเหนื่อย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ผมตายกับบ่อยกับปั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
โอ้มัน พี่พี่ต้อง หนาวจนไอเลยอะ
<laughs> ตายบ่อยกับปั้นนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่า ปั้นเขาเลือดตั้ง400นะ ผมเลือดแค่200ก่อนเพราะว่าเมื่อวานเราไปต่างจังหวัดมาหนึ่งแต่ว่าปั้นเขาก็อยู่บ้านเขาก็เล่นไป เอ้ยบวก มาแล้วตัวไอ้สองตัวสองตัวสองตัว
แต่ผมก็ยังมีกระจิกกระใจหาของให้
โอ้ มาเต็มเลย
มีกระจิกกระใจหาของให้นี่แน่
มาใจดีใจดีแกใจดี โนแมสกทมถุย บวกบวกบวกโอ้โหเลือดแม่งตี49อ่ะ
โคตรแรงอะ
ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วหนีแล้ว โดนดักแล้วโอ้ โอ้ยมันมาจากทั่วสารทิศสารทิศโอ้เออ
ใต้ดินยังมา
ตัดสินใจเปิดออกไปบวก มันจะมีปืนแล้วจะคล่องกว่านี้
เอาไม่มีปืนเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอาแล้วปืนที่ผมให้ไปอะ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อมีแต่ไม่มีกระสุน
ตายห่า
กระสุนไม่มีก็เขาที่แล้วบวกกับบอสนรกไปอะกระสุนหมดเลยเฟ้นเฟ้งกับบอยแบนด์
อ๋อ
โอ้ย
ไอวอลออฟเฟชนะโอ้ย
เหนื่อย เฮ้ยมาอีกตัวแล้วอย่ายิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เหลือ โอ้ยเหลือเลือดอยู่สอง
เหลือเลือดอยู่
เหลือเลือดอยู่สอง
24 น่ะเหลือเลือดอยู่24 บวกอ่ะ
สองอะ ตายห่า นางพยาบาลฮิวให้หน่อยขอบคุณ
เฮ้ยได้เหรอ นางพยาบาลฮิวยังไงอะ
เอา
ฮิว โอ้ใช้ copper เหรอ แต่ก็ดีเว้ย
ของผมใช้ silver เพราะผมเลือดเยอะอะ
มัน
เอ้าใครเพิ่งปิดประตูวะ
บวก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 
โอ้ยกำ
เฮ้ยอย่าพึ่งเอ้ยมันมาแล้วป่ะเลยฟบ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 โอ้โห
ไม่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 โอ้ ยเจ็บเจ็บเจ็บ
สู้ไม่ได้ครับผมยอมครับเอ้าภาษาแล้วเนี่ยโอ้ยอยู่ทำไมบนบ้านคนอื่นฮะอยู่ทำไมฮะอยู่ทำไมอยู่ทำไมอยู่ทำไมโอ้โหสู้ไม่ได้จริงครับ เดี๋ยวพวกความมีเจนเดี๋ยวเราจะ
โอ้ย กูเลือดเยอะกูยังจะตายแล้วเนี่ยโอ้ย
พวกความเรา เชื่อต้องจัดการกับนางพยาบาลเลยเหรอ snowman ตัวนี้นะต้องใช้เราจะเป็นต้องใช้เลือดเต็ม เอ้าพิมพ์อะไรวะเนี่ยมันกดตัว enter ไปลงไปซะ
<laughs> ดีดีโซอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ดีดีโซมันมาแล้ว
คืออะไรครับเนี่ยดีดีโซ
ดีดีโซมันเป็นศัพท์วัยรุ่นสมัยใหม่ครับ
ดีดีโซอ่ะ
แล้วปั้นอยู่ไหนวะเนี่ยจอยสีน้ำเงินดิ
เออกูลืมจอย โทษโทษกำกำ
ลืมจอยเล่นเกมเพลย์ไม่ได้เลยเว้ย
เออว่ะ แล้วถ้าลืมคีย์บอร์ดก็เล่นคอมไม่ได้
แน่นอนครับ มีลืมคีย์บอร์ดก็เล่นได้คอมอ่ะ แต่ถ้าลืม CPU ดิ
เล่นไม่ได้อ้าวแล้วเรื่องคีย์บอร์ดมึงเล่นยังไงวะ
อ้าวใช้เมาส์ก็ได้
มึงใช้เมาส์เออว่ะ
แต่มันก็ยังเปิดได้ไงเข้าใจไหม อะไรวะ
อ้าวเอ้ย
เชฟอนวะเอ้ยฆ่า NPC เหรอ่
ข้าง ไม ไอสัตว์เลยมึงตาย
แคนมา ทุกบ้านนะมัวแต่ไปไหนไม่รู้อ่ะไม่ยอมมาดูบ้านเลย เดี๋ยวยังมีนางพยาบาลเนี่ยไอ้นั้นมันรู้อยู่เอนดิวมันรู้เว้ย มันรู้ว่ามันกลัวตายก็เลย นี่ต้องคุยยาวแล้วล่ะคุยยาวแล้วล่ะไอ้สโนมวยสโนมวยสโนมวยลงไปลงไปอ่ะ ข้างบนมีหนึ่งตัวครับ12
<laughs>
นาฬิกา12 นาฬิกา บวก
ไม่ตอนนี้ไม่ได้12 นาฬิกาตอนนี้16 นาฬิกาแล้ว
16 นาฬิกา15 นาทีถุย ไม่ใช่แล้ว บวกมันถืออะไรเนี่ยเคียวเกี่ยวข้าวเลย มันใช่เคียวป่ะมันคืออะไรวะ
มันชื่อค้าในตาเยียว
เฮ้ยมีตัวอะไรวะ เมื่อกี้มันเหมือนเป็นลูกไฟครับ
โอ้ยอีเวนโอ้ยกูจะตาย
เอ้าอุ้ยบวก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  บวกบวกเรียบร้อย
เอา นางพยาบาลตาย
ใช่เหรอ
เออ
no จริงๆวันที่แล้วก็เสียดายเหมือนกันวันที่แล้วเราครบ
ที่
NPC อะพ่อมดอะไรมีหมด อ๋อ
ตายหมดแล้ว
ไม่เจอกันใหม่แล้ว